อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้หรีดอยากจะพามาที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองถนนแสงชูโตซอยห้าสิบสี่ชื่อว่าห้องอาหารสบายจิตมาชิมนะคะอาหารหลากหลายมากมีอายุมาแล้วห้าสิบปีมาคุยกับเจ้าของร้านคุณพิชยสอนธีรสบายจิตพี่จิ๋มสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเล่าให้เราฟังสิติ่มซำเพียบเป็ดย่างว้าวเยอะมาก
ค่ะ ห้องอาหารสบายจิตเปิดมา ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ร้านเราก็จะมีอาหารจีนนะคะ เมนูที่อยากจะแนะนำวันนี้เป็นติ่มซำค่ะ ติ่มซำของเรามีมากกว่า สามสิบ รายการนะคะ ประเภททอดอยากจะนำเสนอแห่กึ้นเลยค่ะ ทำสดใหม่แล้วลงกระทะทอดเลยค่ะ หอยจ้อ ฟองเต้าหู้สดแล้วห่อกุ้งนะคะ แล้วก็ทอดสดเลยค่ะ ปอเปี๊ยะของเรานี้จะเป็นไส้เผือกข้างในนะคะ ทอดกรอบๆก็จะเป็นลาวานะคะ
ทุกอย่าง homemade กันอยู่ที่นี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกติ่มซำนะคะ ติ่มซำก็จะมีขนมจีบปู ขนมจีบกุ้ง ก๋วยเตี๋ยวหลอด กับข้าวปลาเห็ดหอมค่ะ แล้วก็มีหลากหลายนะคะ ติ่มซำของเรา สามสิบ บาททุกรายการเลยนะคะ
ใช้วัตถุดิบดีมากๆนะคะเป็ดย่างของร้านสบายจิตไม่เหมือนเป็ดย่างที่อื่นเพราะอะไรจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ มาจากฟาร์มปิดนะคะ เอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็ทำราดสีมาอบถึงจะเอามาย่างได้นะคะ หนังกรอบนะคะ เนื้อจะนุ่มค่ะ
และโดยเฉพาะน้ำราดเป็ดอร่อยและหอมเป็ดมากๆนะคะต้องมาชิมส่วนกระเพาะปลาเป็นยังไงนะจ๊ะ
เป็นกระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ กระเพาะปลาเรานี่ซื้อตรงมาจากเยาวราชเลยค่ะ ก็จะล้างต้มสะอาดนะคะ แล้วก็เอามาตุ๋น จะมีเห็ดหอม จะมีเนื้อปูค่ะ
กระเพาะปลาเลือกอย่างดีน้ำซุปเลิศมากยิ่งบะกุเตเลิศ
เป็นซี่โครงหมูอย่างเดียวเลยค่ะ เอามาตุ๋น
ค่ะ
ห้าหก ชั่วโมง ของเรานี่จะเป็นสูตรทางภาคกลาง เครื่องเทศนะคะ สิบหก ชนิดนะคะ
ชิมแล้วอร่อยไม่เหมือนคนอื่นอีกหนึ่งสไตล์ของห้องอาหารสบายจิต
แล้วก็จะเป็นหมี่ฮ่องกงนะคะ เส้นหมี่ของเราจะเหนียวนุ่มค่ะ เราจะผัดด้วยน้ำซอสของทางร้านนะคะ เนื้อสัตว์ของเราก็จะมีกุ้ง มีไก่ มีปลาหมึกเห็ดหอมนะคะ เชฟของเราผัดหอมกลิ่นกระทะเลยค่ะ
นี่เลยมาถึงตอนเช้าแวะเลยค่ะ
ร้านเราเปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งค่ะ
พี่จิ๋มรอคอยอยู่นะคะเพราะว่าที่นี่ห้าสิบปีแล้วนะคะหรีดต้องขอการันตีห้องอาหารสบายจิตเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ห้องอาหารสบายจิตตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมือง ถนนแสงชูโต ซอย ห้าสิบสี่ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีเป็นที่สุดค่ะ จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่เมืองกาญกาญจนบุรีนะคะ ห้องอาหารสบายจิตของเรา เพียงคุณแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนน จะรับสิทธิ์นั้นได้เลยนะคะ
ลูกค้าแลกรับสิทธิ์ส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเก้า ค่ะ ขอขอบคุณ เอ เอส นะคะ ที่ช่วยโปรโมทร้านของเรานะคะ มาเที่ยวเมืองกาญมาใช้สิทธิ์ที่ห้องอาหารสบายจิตนะคะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเลิศๆทั้งนั้นผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้ แอดเลยนะจ๊ะ อร่อยเลิศคุณหรีดค่ะ จะได้มีร้านอาหารในดวงใจ อร่อยเลิศ